แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าอย่างเต็มตัวอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขาเคยยื่นข้อเสนอ 55 ล้านปอนด์ครับ แต่โดนเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธ ในการปล่อยตัวแรนเอ็มบิวโมออกจากทีม ล่าสุดครับมีข้อเสนอครั้งที่ 2 แล้วจำนวน 60 ล้านปอนด์ถูกวางลงบนโต๊ะเจรจา ซึ่งราคาดังกล่าวมันใกล้เคียงที่สุดเลยครับ กับข้อเสนอที่ทีมผึ้งน้อยต้องการ เพื่อปล่อยปีกปล่อยกองหน้ารายนี้ออกจากสโมสร นอกจากเอ็มบิวโมแล้วแฟนผีอาจจะได้เฮอีกหนึ่งดิว เมื่อพวกเขาอาจจะได้หนึ่งตัวรุกที่น่าจับตามองอย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูของเชลซีเข้ามาเพิ่มเข้ามาเติมในเกมรุกให้กับรูเบน อโมริม และอาจจะต้องแลกกับปีกดาวรุ่งที่ตอนนี้แม่กำลังสร้างความปั่นป่วนอย่างอาเลียนโดกรานาโชออกจากทีมไปด้วย คลิปนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันทุกคน ก่อนอื่นครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของคอนเนอร์ด้วย ทุกคนครับแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 ครับ เป็นมูลค่า 60 ล้านปอนด์ให้กับเบรนท์ฟอร์ดเพื่อจะได้ปล่อยตัวแรนเอ็มบิวโมกองหน้าตัวเก่งของทีมผึ้งน้อยเนี่ยมาร่วมโรงละครแห่งความฝัน หลังจากข้อเสนอแรกคือแมนยูสนใจเอ็มบิวโมมาตลอดครับ ยื่นข้อเสนอแรกไปแล้ว 55 ล้านปอนด์ตอนนั้นก็รวมโบนัสต่างๆ แต่ถูกทีมผึ้งน้อยเนี่ยปฏิเสธเบรนท์ฟอร์ดยังคงยืนกรานครับว่าต้องการ 62.5 ล้านปอนด์ซึ่งนี่คือจำนวนเดียวกับที่แมนยูเพิ่งจ่ายให้วูฟแฮมตันในดีลของมาเทอุสคุนยาโดยเบรนท์ฟอร์ดเชื่อว่าเอ็มบิวโมวัย 25 ปีเนี่ยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมากกว่าคุนยาถึง 18 เดือน และทำไปแล้ว 20 ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งมันมากกว่าคุนยาถึง 5 ประตู เอ็มบิวโมย้ายมาเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ปี 2019 ครับด้วยค่าตัวเพียง 5.8 ล้านปอนด์จากสโมสรทรัวในฝรั่งเศส คือนับตั้งแต่เขาเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพทุกคนจนถึงตอนนี้เอ็มบิวโมยิงไปแล้ว 70 ประตูกับ 51 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 242 เกม ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมทีเดียวครับ แม้กองหน้ารายนี้จะเคยมีข่าวกับโทมัสแฟรงค์อดีตกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งย้ายไปคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์ แฟรงก์ก็มีข่าวว่าจะพยายามดึงเอ็มบิวโมไปด้วย แต่ตอนนี้ดูเหมือนแคนดิเดตจะอยู่แค่ทีมเดียว ที่เต็งที่จะได้ตัวอยู่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูเบน อโมริมกุนซือทรงพี่เจ๋งต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก หลังจากฤดูกาลที่แล้วโอ้โหยูไนเต็ดยิงน้อยครับ 44 ประตูจาก 38 เกมในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น คือชื่อชั้นระดับแมนยู 44 ประตูถือว่าน้อยมาก มันจึงไม่แปลกครับที่แมนยูมีข่าวกับตัวรุกหนาหูเหลือเกินในช่วงนี้ ปัจจุบันพวกเขาได้มาหนึ่งคนแล้วคือมาติอุสคุนยาซึ่งอดีตเด็กเก่าจากแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ย้ายมาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน นอกจากนั้นนอกจากข่าวกับแรนเอ็มบิวโมแล้วแมนยูมีโอกาสได้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีของเชลซีหลังจากเชลซียินดีรับข้อเสนอปล่อยตัวเอ็นคุนคูแล้วครับแม้ปัจจุบันเขาจะเพิ่งกลับมาฟิตกลับมาลงซ้อมได้กลับมาลงเล่นฟุตบอลได้เพียง 6 นาทีในศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่อเมริกาเอนโซมาเรสกากุนซือของเชลซีเปิดเผยครับว่าเอ็นคุนคูเนี่ยจะยังอยู่กับเราจะยังคงเป็นนักเตะกับเราและตอนนี้เขาซ้อมได้ดีมากๆ 4-5 วันที่ผ่านมาคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเพิ่งย้ายจากไลป์ซิกมาเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเองทุกคนค่าตัว58ล้านปอนด์แต่เขาเนี่ยเจอเข้ากับปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดฤดูกาลทำให้ได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกเพียง8เกมเท่านั้นและยิงได้3ประตูซึ่งแมนยูเตรียมใช้ช่องนี้ของเชลซีเพราะว่าเชลซีเนี่ยก็กำลังมองหาปีกซ้ายเท้าขวาเพื่อเข้าไปเสริมทัพเหมือนกันโดยชื่อคืออาเรียโดกรานาโชเนี่ยปีกเจ้าปัญหาของแมนยูเต็ดเนี่ยคือหนึ่งเป้าหมายของเชลซีครับซึ่งพวกเขาเนี่ยเคยสอบถามค่าตัวความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของกรานาโชไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมันก็มีโอกาสครับที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้ช่องว่างเนี้ย ยื่นอาเรียโดกรานาโชไปเพราะเราเห็นโอ้โหทั้งแหมพฤติกรรมส่วนตัวกระแสต่างๆของอาเรียโดกรานาโชที่มันเริ่มทำให้แฟนปีศาจแดงเริ่มเอือมใช้คำนี้ก็ได้ครับแบบเนี่ยถ่ายรูปมาคัตแรดฟอร์ดใส่เสื้อแอสตันวิลล่าลงโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองซึ่งแฟนๆก็ต่างตั้งคำถามว่าไม่รู้ว่าคุณจะทำไปทำไม เป็นการ support พี่ชายเลยหรือว่ายังไงนั่นแหละครับทุกคนแล้ว อย่างที่บอกครับว่ารูเบน อโมริมเนี่ยเขาต้องการเกมรุกเพราะแมนยูไนเต็ดเองจริงถ้าเราดูปัญหาเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยอังเดโอนาน่ามันโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีเสียลูกง่ายแต่จริงๆแล้วปัญหาของยูไนเต็ดเนี่ยคือการทำประตูครับพวกเขายิงประตูได้น้อยมาก44ประตูคือน้อยที่สุดแล้ว ในช่วงหลังของแมนยูไนเต็ดในยุคพรีเมียร์ลีกครับทุกคนซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ มันทำให้แมนยูอยู่อันดับ14-15ของฤดูกาลการที่อโมริมต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องกองหน้าเรื่องการผลิตสกอร์ก่อนถือว่าเป็นการแก้ปัญหาแรกและผมว่านั่นน่าจะเป็นปัญหาหนักที่สุดของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้ได้คุนย่ามาแล้วเดี๋ยวจะได้เอ็มบิวโมและอีกคนนี่แหละครับ อาจจะเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วก็แลกอาเดโดกรานาโชสลับขั้วกับทางฝั่งเชลซีต้องรอดูครับทุกคนแหมดุเดือดเหมือนกันครับสำหรับตลาดซื้อขายขาเข้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด